สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 831 พี่น้องน่ารังเกียจ เมื่อคิดอย่างนั้น เขาก็ประหม่าและหยุดการกระทำเพื่อสังเกตตรงส่วนนั้นของเธอ เจิ้งเหวินเหมยไม่รู้ว่าแฟนของเธอกำลังทำอะไร ตอนนี้เธอกำลังมีความสุขที่เขาปรนเปรอเธอ เมื่อแฟนของเธอเห็นกีบอูมสีแดงช้ำของเธอ เขาก็โกรธมาก เจิ้งเหวินเหมยเพิ่งมีเซ็กกับคนอื่นมาเมื่อคืนนี้ ตอนนี้เขากำลังโกรธจัด เขารักเจิ้งเหวินเหมยมากจนยากที่จะยอมรับ และเขาต้องระบายความโกรธนี้ใส่เธอ ดังนั้นเขาจึงเริ่มกระแทกกระทั้นเธออีกครั้ง แม้ว่าเจิ้งเหวินเหมยจะรู้สึกเจ็บกับการกระแทกที่รุนแรงของเขา แต่เธอก็ยังสนุกกับมัน และครางอย่างสุขสม เสียงครางของเธอซึ่งควรจะเป็นแรงกระตุ้นที่น่าตื่นเต้น แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงประชดประชันในหูของเขา เธอคงครางแบบนี้สินะเมื่อคืนนี้ เขาคิดกับตัวเอง ดีไหม ชอบไหม เขาถาม อะ อืม ผมดีกว่ามันที่เอาคุณเมื่อคืนหรือเปล่า เขาถามตัวเอง เขาตัดสินใจแล้วว่าจะทิ้งเธอ ต่อให้เขารักเธอมากแค่ไหน เขาก็รับความจริงไม่ได้ ที่ผู้หญิงที่เขารักนอนกับผู้ชายอื่นหลังจากที่พวกเขาเพิ่งตกลงเป็นแฟนกัน ก่อนที่เขาจะทิ้งเธอไป เขาขอตักตวงความสุขนี้ให้มากที่สุด ในขณะนั้น เจิ้งเหวินห้าวก็มาถึง เขามาส่งอาหารให้เจิ้งเหวินเหมย เพราะเขาไม่ต้องการให้เธอกินข้าวนอกบ้าน เขาได้ยินเสียงครวญครางอย่างบ้าคลั่งของชายหญิงเมื่อเขาเข้ามาใกล้ประตู สติขาดผึ่ง เขาโมโหมากจนมือสั่น โดยไม่ลังเล เจิ้งเหวินห้าวหยิบเอากุญแจออกมา และไขเปิดประตูเข้าไป เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตู ทั้งเจิ้งเหวินเหมยและแฟนของเธอก็ตกใจ เจิ้งเหวินห้าวเดินเข้ามา และพวกเขายังอยู่ในตำแหน่งเดิมบนโซฟาโดยที่ยังเปลือยเปล่า เหวินห้าว พี่เข้ามาทำไม ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เจิ้งเหวินเหมยตะโกนด้วยความตื่นตระหนก มันน่าอายมากที่พี่ชายของเธอเห็นเธอในสภาพนี้ สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ เจิ้งเหวินห้าวเห็นร่างเปลือยเปล่าของเธอแล้วเมื่อคืนนี้ แฟนหนุ่มของเจิ้งเหวินเหมยผละออกจากตัวเธอทันที และคลุมร่างกายของเธอด้วยชุดนอนของเธอ เจิ้งเหวินห้าวคิดอะไรไม่ออกแล้ว ในหัวของเขาตอนนี้มีเสียงวิง เขาพุ่งเข้าไปและชกต่อยแฟนของเจิ้งเหวินเหมยอย่างคนเสียสติ แฟนของเจิ้งเหวินเหมยมึนงง ทำไมเจิ้งเหวินห้าวถึงชกเขา เขาเป็นแฟนของเจิ้งเหวินเหมยนะ แฟนกันมีอะไรกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เขาไม่ได้ข่มขืนเธอสักหน่อย เจิ้งเหวินห้าวต้องโกรธมากขนาดนี้เลยเหรอ เจิ้งเหวินห้าวระดมหมัดรัวไม่ยั้ง ทันใดนั้นกำปั้นของเขาก็ถูกชายหนุ่มจับไว้ แฟนหนุ่มของเจิ้งเหวินเหมยแข็งแรงกว่าเจิ้งเหวินห้าวมาก เจิ้งเหวินห้าว เป็นบ้าอะไรเนี่ย เหวินเหมยเป็นแฟนของผม คนเป็นแฟนกันมีอะไรกันก็ไม่แปลกสักหน่อย คุณไม่มีสิทธิ์มาต่อยผมแบบนี้ เหวินเหมยเป็นของฉัน เธอเป็นของฉัน ไม่มีใครแตะต้องเธอได้ทั้งนั้นนอกจากฉัน เจิ้งเหวินห้าวลืมสิ้นเหตุผลและตะโกนอย่างบ้าคลั่ง พูดบ้าอะไร เจิ้งเหวินเหมยและแฟนตะลึง ทันใดนั้น แฟนหนุ่มของเจิ้งเหวินเหมยก็ปะติดปะต่อเรื่องราว เจิ้งเหวินห้าวนี่เองที่เป็นคนมีอะไรกับเจิ้งเหวินเหมยเมื่อคืนนี้ แต่เจิ้งเหวินเหมยเป็นน้องสาวของเขานะ ถึงจะคนละแม่ก็เถอะ ในสายตาของแฟนหนุ่มของเจิ้งเหวินเหมย นี่เป็นเรื่องที่บัดซบที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอ เจิ้งเหวินเหมยเอากับพี่ชายตัวเองเนี่ยนะ ดูจากการกระทำที่ผ่านมาของเจิ้งเหวินห้าว มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาเคยนอนด้วยกันมาก่อนแล้ว ดูท่าจะหลายครั้งแล้วด้วย แฟนหนุ่มของเจิ้งเหวินเหมยหันไปมองเธออย่างช้าๆ เจิ้งเหวินเหมยไม่รู้เรื่องนี้ เพราะทุกครั้งที่เจิ้งเหวินห้าวล่วงเกินเธอ เธอถูกวางยาทุกครั้ง เหวินห้าว นี่พี่บ้าไปแล้วเหรอ เจิ้งเหวินเหมยแทบไม่อยากเชื่อ เธอได้แต่หวังว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง พี่ชายของเธอไม่ได้หมายความแบบนั้น หรือไม่ก็เป็นเธอเองที่ฟังผิดไป เหวินเหมย เธอเป็นของพี่ เธอเป็นของพี่ เธอจะนอนกับผู้ชายคนอื่นไม่ได้นอกจากพี่คนเดียว อะไรนะ เจิ้งเหวินเหมยตะลึง ไม่จริง ไม่จริง พี่ชายเธอพูดบ้าอะไร เจิ้งเหวินห้าว แกมันจิตป่วยไปแล้ว แกเอาน้องสาวตัวเองเนี่ยนะ แฟนหนุ่มของเจิ้งเหวินเหมยโกรธจัด และชกหน้าเจิ้งเหวินห้าวแบบไม่ยั้งมือ เขารักเจิ้งเหวินเหมย และตอนนี้ก็เห็นใจเธอ เขารับไม่ได้และรู้สึกขยะแขยงเรื่องนี้เกินจะกล่าวออกมาได้ เหวินเหมย เราเลิกกันเถอะ เจิ้งเหวินห้าว ฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่ยังไงความจริงก็ต้องเปิดเผยออกมาอยู่ดี ขอให้โชคดี เขาเอ่ย จากนั้นก็แต่งตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ก่อนที่จะจากไป เขาไม่ใช่พวกที่ชอบแทงข้างหลังใคร ถึงเขาไม่ได้พูดอะไร แต่สองคนนั้นก็น่าสะอิดสะเอียนเหลือเกิน เมื่อเขาไปแล้ว เจิ้งเหวินห้าวก็กดเจิ้งเหวินเหมยลง และล่วงละเมิดทางเพศเธอในทุกรูปแบบ เจิ้งเหวินเหมยพยายามขัดขืน แต่เธออ่อนแอเกินกว่าจะทำอย่างนั้นได้ ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า เจิ้งเหวินห้าวก็ยังลุกล้ำเข้าๆออกๆร่างกายของเธออยู่หลายครั้งอย่างดุเดือด ในช่วงเวลานี้ เจิ้งเหวินเหมยภาวนาให้ตัวเธอตายไปซะ เรื่องนี้มันเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการไปได้ว่า พี่ชายของเธอบังคับให้เธอมีเซ็กกับเขา หลังจากสุขสมไปหลายครั้ง เจิ้งเหวินห้าวก็ได้สติกลับมา เขานึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เขาก็ถอนตัวเองออกมาจากร่างกายของเจิ้งเหวินเหมย พี่ ขอโทษ เหวินเหมย เจิ้งเหวินห้าวอยากจะอธิบาย แต่เขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เพราะเขาทำมันพังแล้ว ทำไม ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ ทำไม เจิ้งเหวินเหมยควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว และน้ำตาก็ไหลออกมา พี่ พี่รักเธอ พี่รู้ว่าไม่ควรทำแบบนั้น แต่พี่ควบคุมตัวเองไม่ได้ พี่หึง พี่หวงเธอ เมื่อคิดว่าเธอต้องนอนกับผู้ชายคนอื่น เจิ้งเหวินห้าวเอ่ย เขาเองก็รู้สึกเจ็บปวดเจียนตายที่ตกหลุมรักน้องสาวที่มีสายเลือดเดียวกันครึ่งหนึ่ง เขาควบคุมความปรารถนาของเขาไม่ได้ เขาอายุมากพอที่จะแต่งงานแล้ว แต่เขาก็เอาแต่ปฏิเสธเรื่อยมา เขารักเจิ้งเหวินเหมยอย่างลึกซึ้ง สิ่งเดียวที่เขาเสียใจก็คือ เขาแต่งงานกับเธอไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 831 ในตอนนี้แฟนของเจิ้งเหวินเหมยก็ได้บอกเลิกเธอไปแล้วนะครับ เพราะเขาได้รู้ความจริงที่เจิ้งเหวินห้าวปิดบังเอาไว้ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 832 เจอซูอัญญา ไม่ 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 เจิ้งเหวินเหมยปฏิเสธที่จะรับรู้เรื่องนี้ เธอขดตัวและเอามือปิดหน้าร้องไห้เสียงดัง พวกเขาเป็นพี่น้องกัน การมีเพศสัมพันธ์กันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมและผิดกฎหมาย แต่ว่าพวกเขาเพิ่งทำลงไป เธอจะเผชิญหน้ากับพ่อแม่ของเธอได้อย่างไร เจิ้งเหวินห้าวกอดเจิ้งเหวินเหมยในอ้อมแขน พยายามปลอบโยนเธอ แต่เจิ้งเหวินเหมยทำท่าทางหวาดกลัว อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ เหวินเหมย ได้โปรด ได้โปรดอย่าไล่พี่ออกไปเลยนะ พี่สัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว พี่ผิดเอง เจิ้งเหวินห้าวเอ่ยขอโทษ ไม่ว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นจะจริงหรือไม่ เขาก็ต้องทำให้เจิ้งเหวินเหมยสงบลงก่อน ฉันอยากอยู่คนเดียว เจิ้งเหวินเหมยกรีดร้องใส่หน้าเขา เหวินเหมย ไสหัวไปให้พ้น น้ำตาของเจิ้งเหวินเหมยไหลทะลักอีกครั้ง ได้ได้ พี่จะออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ได้โปรดอย่าทำร้ายตัวเองเลยนะ หรืออย่าบอกพ่อกับแม่ เข้าใจไหม เจิ้งเหวินห้าวขอร้อง เขาทนแบกรับผลลัพธ์หากพ่อกับแม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ เจิ้งเหวินเหมยยังคงเงียบ เจิ้งเหวินห้าวจึงถือเอาความเงียบนั้นเป็นคำตอบ จากนั้นเขาจึงลุกจากไป หลังจากที่เจิ้งเหวินห้าวจากไปไม่นาน เจิ้งเหวินเหมยก็เทยานอนหลับใส่มือจำนวนมาก และกลืนมันลงไป คุณครูของกู้หนิงโทรหาเธอตอนบ่ายสามและบอกเธอให้มาพบที่โรงแรมบลูสกายตอน 10 โมงเช้า โรงแรมบลูสกายเป็นโรงแรม4ดาว และผู้เข้าร่วมแข่งขันคณิตศาสตร์ทั้งหมดจะพักอยู่ที่นั่น พวกเขาเป็นนักเรียนมัธยมต้น ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องจัดโรงแรม5ดาว โรงแรม4ดาวก็ดีเพียงพอแล้ว เมื่อกู้หนิงมาถึงโรงแรมบลูสกาย ที่นั่นก็คาคั่งไปด้วยผู้คนจนแน่นขนัด ทุกเมืองส่งนักเรียน3คนมาเป็นตัวแทน จึงมีนักเรียนมากกว่า100คนที่มารวมตัวกันที่โรงแรมในบ่ายวันนี้ พวกเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายในเมืองของตนเองแล้ว กู้หนิงเป็นเพียงคนเดียวที่เข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายระดับประเทศโดยตรง การแข่งขันระดับชาตินี้แบ่งออกเป็นเบื้องต้น รีแมตช์และรอบชิงชนะเลิศ เบื้องต้นเป็นการทดสอบข้อเขียน และมีนักเรียนเพียง 50 คนเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ ในการรีแมตช์คำถามจะถูกฉายบนกระดานดำ ผู้เข้าแข่งขันจะทำการคำนวณขณะดูกระดานดำ ซึ่งไม่แตกต่างจากการทดสอบข้อเขียน รอบชิงชนะเลิศเป็นเกมตอบเร็ว คำถามยังคงฉายอยู่บนกระดานดำ แต่ใครได้คำตอบก่อนจะเป็นผู้ชนะ เมื่อกู้หนิงเดินเข้าไปในโรงแรมบลูสกาย เธอได้ยินเสียงโต้เถียงกันในห้องโถง ปรากฏว่ามีคนไม่ต้องการพักโรงแรมบลูสกาย แต่ขอเป็นโรงแรม5ดาวแทน หนูไม่สน หนูจะไปพักที่โรงแรม5ดาว หนูไม่ได้ขอให้ครูจ่ายเงินให้นี่ หนูมีปัญญาจ่ายเองได้ เด็กสาวพูดเสียงดัง ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เธอคงเกิดในครอบครัวคนรวย และอยากจะพักในโรงแรม5ดาวมากกว่า แทนที่จะเป็นโรงแรมบลูสกาย ซ่งจือเหยา อย่าทำตัวเป็นเด็กพูดไม่รู้เรื่อง ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนต้องพักอยู่ในสถานที่ที่จัดหาไว้ให้ เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนทุกคนปลอดภัย ฉันรู้ว่าบ้านของเธอรวย แต่เธอไม่คุ้นเคยกับเมืองบี ถ้ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับเธอล่ะ ฉันจะมีหน้าไปพูดกับครอบครัวของเธอยังไง ชายหนุ่มตวาดเด็กสาว เขาเป็นครูของเธอ หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ หนูดูแลตัวเองได้ ยังไงเธอก็แยกออกไปพักที่อื่นไม่ได้ ต้องอยู่ที่นี่กับทุกคน ครูหนุ่มพูดด้วยสีหน้าจริงจัง ครูซ่งจือเหยาโกรธมาก ถ้าครูไม่อนุญาตให้หนูไปนอนที่โรงแรม5ดาว หนูก็จะไม่เข้าร่วมแข่งขัน พูดจบเธอก็สะบัดหน้าเดินหนีไป หยุดอยู่ตรงนั้นนะ ครูหนุ่มเองก็โมโหไม่ต่างกัน จะไม่แข่งแล้วงั้นเหรอ ได้ ฉันจะส่งเธอกลับเมืองหลวงด้วยตัวเองเลย ครูซ่งจือเหยาชะงัก อันที่จริงเธอไม่กล้ากลับหรอก พ่อของเธอสัญญาว่าจะซื้อรถสปอร์ตรุ่น limited ให้หากเธอได้ที่ 1-3 เธออยากได้รถมาก ซ่งจือเหยาจึงต้องอยู่เพื่อรถ แต่ก็มิวายต่อรอง หนูอยู่ก็ได้ แต่ต้องนอนห้อง President Suite หนูจะจ่ายเอง นี่คือสิ่งที่ซ่งจือเหยาสามารถทำได้แล้ว ก็ได้ ในเมื่อซ่งจือเหยาประนีประนอม ครูหนุ่มจึงพยักหน้าอนุญาต กู้หนิง ในขณะนั้นเอง เสียงคุ้นเคยของผู้หญิงก็ดังขึ้น กู้หนิงเอี้ยวหน้าไปดู กู้หนิงจำเสียงได้ก่อนที่จะเห็นหน้าเสียอีก ซูอัญญานั่นเอง เมื่อเห็นซูอัญญา กู้หนิงก็ดีใจ เธอไม่คิดว่าจะได้เจอซูอัญญาที่นี่ ซูอัญญาวิ่งเข้ามาหากู้หนิง และกอดเธอแน่น ฮ่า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 ไม่แปลกใจเลยเหรอ ฉันบอกพวกเขาไม่ให้บอกเธอว่า ฉันเองก็เข้าร่วมแข่งขันด้วย เซอร์ไพรส์ ตอนที่ซูอัญญารู้ว่ากู้หนิงจะเข้าร่วมแข่งคณิตศาสตร์ด้วย เธอบอกห้าวหลันและคนอื่นๆให้เก็บเป็นความลับว่า เธอเองก็เข้าร่วมแข่งขันเหมือนกัน กู้หนิงยิ้ม ในใจรู้สึกมีความสุข แปลกใจสิ พวกเราได้พักห้องเดียวกันด้วยนะ ซูอัญญายิ้มกว้าง สำหรับนักเรียนจะได้นอนห้องเดียวกัน2คน ในขณะที่ครูแต่ละคนสามารถพักห้องเดี่ยวได้ นักเรียน3คนที่มาจากเมืองเอฟเป็นเด็กผู้หญิง2คน และเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซูอัญญาและกู้หนิงเป็นผู้หญิง ดังนั้นพวกเธอจึงได้พักอยู่ห้องเดียวกัน ฉันคงไม่นอนที่โรงแรมหรอก ฉันจะอยู่ที่บ้านของฉันน่ะ กู้หนิงเอ่ย เธออาจมีเรื่องด่วนที่ต้องให้ไปจัดการทุกเมื่อ มันไม่สะดวกหากเธอพักที่โรงแรม และครูใหญ่ก็เห็นด้วยแล้ว อ้าว งั้นเหรอ ซูอัญญาผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรซ่งจือเหยาที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่พอใจขึ้นมา ทำไมเธอถึงไปพักที่อื่นได้ล่ะ ครูของซ่งจือเหยาก็ขมวดคิ้วเหมือนกันขณะที่มองกู้หนิง คนอื่นๆในห้องโถงก็หันมามองกู้หนิงด้วยเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 832 ในตอนนี้กู้หนิงก็กำลังจะเข้าร่วมการแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับประเทศนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Math Fiction ตอนที่ 833 จางซือข่าย vs ซ่งจือเหยา ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องพักอยู่ที่โรงแรมนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเด็กนักเรียนคนนี้ถึงไปพักที่บ้านของเธอได้ล่ะ เมื่อพวกเขาเห็นกู้หนิงเป็นเด็กสาวหน้าตาดีมาก พวกเขาต่างก็ตะลึงอ้าปากค้าง เด็กสาวคนนี้สวยมาก เด็กหนุ่มพากันมองกู้หนิงด้วยความชื่นชม ส่วนเด็กสาวพากันมองกู้หนิงด้วยความอิจฉา โดยเฉพาะซ่งจือเหยาที่สายตามีแต่ความเกลียดชัง ซ่งจือเหยาเป็นคนสวยในสายตาของทุกคนเสมอ และเธอก็เคยชินกับการเป็นคนสวยที่สุดในโรงเรียน แต่ตอนนี้เธอกลับพบว่ากู้หนิงสวยกว่าเธอมาก ซ่งจือเหยาต้องยอมรับแม้ว่า เธอจะไม่ชอบใจมากแค่ไหนก็ตาม กู้หนิงนั้นสวยมากจริงๆ สวยกว่าผู้หญิงที่เธอเคยเจอเสียอีก ครูหนุ่มเดินเข้าไปหากู้หนิงและถามเธอด้วยใบหน้าเคร่งขรึมว่านักเรียนขอทราบได้ไหมว่าเธอมาจากเมืองไหนเหรอครูของเธอเห็นด้วยกับเธอแล้วเหรอหนูมาจากเมือง F ค่ะและครูของหนูก็เห็นชอบแล้วกู้หนิงตอบเมือง F เมืองชั้น3มานะครูหนุ่มขมวดคิ้วและเผยความดูถูกออกมาเล็กน้อยบนใบหน้าครูของเธอเห็นด้วยงั้นเหรอทำไมล่ะกฎที่ทางสำนักงานการศึกษากำหนดให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนต้องอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ถ้าเธอออกไปอยู่ที่อื่นสำนักงานการศึกษาอนุญาตให้เธอทำแบบนั้นแล้วเหรอเขาเกลียดคนที่ทำตัวต่างจากคนอื่นไม่สนใจกฎระเบียบที่สุดนอกจากนี้เด็กคนนี้ยังมาจากเมืองชั้น3ขณะที่ซ่งจือเหยานักเรียนของเขามาจากเมืองหลวงซ่งจือเหยาเกิดในครอบครัวเศรษฐีในเมืองหลวงและแม้แต่เธอยังต้องนอนที่โรงแรมนี้แล้วเด็กคนนี้เป็นใครถึงได้กล้าฝ่าฝืนกฎ ครูหนุ่มนึกโทษครูของกู้หนิง ถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากจะทำตามกฎระเบียบอยู่หรอกค่ะเพียงแต่หนูมีเรื่องอื่นที่ต้องไปทำก็เลยพักอยู่ที่โรงแรมนี้พร้อมกับนักเรียนคนอื่นไม่ได้ค่ะกู้หนิงอธิบายอย่างสุภาพเขาเข้าใจว่าครูหนุ่มก็แค่ทำตามหน้าที่เธอมีเรื่องอื่นที่ต้องทำครูหนุ่มขมวดคิ้วอีกครั้งและครั้งนี้เปิดเผยความไม่พอใจอย่างชัดเจนเธอเป็นนักเรียนและสิ่งเดียวที่นักเรียนต้องทำคือเรียนหนังสือใช่เธอเป็นแค่นักเรียนจะมีอะไรอีกที่เธอต้องสนใจนอกจากการเรียนฉันว่าเธอแค่อยากออกไปเที่ยวเล่นมากกว่าละมั้งซ่งจือเหยาเอ่ยหลังจากนั้นเด็กสาวที่อิจฉารูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นของกู้หนิงก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์เธอฉันว่านะที่เธอไม่ยอมพักที่โรงแรมนี้ คงเป็นเพราะมาจากครอบครัวที่มีอิทธิพลสินะแค่บ้านฐานะดีหน่อยก็ทำตัวไม่เห็นหัวคนอื่นแล้วเธอมาจากเมืองชั้น3นะจะไปมีครอบครัวที่มีอิทธิพลจากไหนก็แค่คนหลงตัวเองน่าอายอะไรแบบนี้เธอไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสถานะทางสังคมได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์กู้หนิงก็ชักหงุดหงิดถ้าไม่พอใจก็รายงานเรื่องนี้ไปที่สำนักงานการศึกษาได้เลยจะมาพูดโจมตีฉันเพื่อฉันไม่ได้มีหน้าที่มาบอกใครต่อใครถึงสิ่งที่ฉันทำหรอกนะกู้หนิงเกลียดคนที่ด่าคนอื่นโดยที่ไม่รู้อะไรเลยใช่เธอไม่ทำตามกฎแต่สถานการณ์ของเธอไม่เหมือนคนอื่นถ้าไม่พอใจก็ไปรายงานเบื้องบนเลยสิหยุดวิพากษ์วิจารณ์เพื่อนของฉันนะไหนว่าได้รับการศึกษามาดีไงพวกหัวกะทิทั้งหลายซูอัญญาพูดด้วยความโมโหได้ยินเช่นนั้น เด็กสาวเหล่านั้นก็หุบปากสนิทและรู้สึกกระดากอายอย่างไรก็ตามพวกเธอไม่ชอบการกระทำของกู้หนิงอยู่ดีเอาละเอาละ จะไปทำอะไรก็ไปทำไปครูหนุ่มพูดกับเด็กสาวเหล่านั้นทันใดนั้นเด็กสาวคนหนึ่งก็เดินมาหยุดตรงหน้ากู้หนิงและถามว่าเธอใช่เทพธิดากู้หรือเปล่าเด็กสาวถามพร้อมกับทำท่าทางตื่นเต้นกู้หนิงไม่เคยเจอเด็กคนนี้มาก่อน แต่คิดว่าหล่อนคงอ่านข่าวตามอินเทอร์เน็ตถึงได้เรียกเธอแบบนั้นว่าไงนะเทพธิดากู้จางซื่อข่ายถึงแม้ยายนี่จะสวย แต่เธอไม่ใช่เทพธิดาอะไรทั้งนั้นซ่งจือเหยาเค้นเสียงหัวเราะเยาะเธอค่อนข้างไม่พอใจที่จางซื่อข่ายเรียกกู้หนิงว่าเทพธิดากู้เพราะเธอเชื่อว่าเธอคือเด็กสาวเพียงคนเดียวที่สมควรถูกเรียกว่าเทพธิดา ยุ่งไม่ใช่เรื่องของเธอจางซื่อข่ายตอบกลับจากนั้นก็เยาะเย้ยซ่งจือเหยา เธอคงต้องอิจฉาเทพธิดากู้แล้วล่ะเธอคิดว่าตัวเองสวยที่สุดในโรงเรียนแค่เพราะมีคนชื่นชมเธอมากหน่อยสินะคนที่มีตาดูก็รู้ว่า ใครสวยที่สุดในที่นี้ จางซื่อข่าย ซ่งจือเหยาหน้างอ เด็กสาวสองคนที่เติบโตมาด้วยกันกำลังเถียงกันไปมา ซ่งจือเหยาแท้จริงแล้วเป็นคนหลงตัวเองและใจร้าย ในทางตรงกันข้าม จางซื่อข่ายเป็นคนมีน้ำใจและตรงไปตรงมา เธอไม่เคยชอบวิธีแสดงออกของซ่งจือเหยา แต่ก็ค้านที่จะทะเลาะด้วย ตราบใดที่ซ่งจือเหยาไม่กวนประสาทเธอ ได้ยินเสียงโต้เถียงกัน นักเรียนบางคนที่ยังไม่ได้ออกจากห้องโถงก็หันไปมองกู้หนิงและซ่งจือเหยา เป็นความจริงที่กู้หนิงสวยกว่าซ่งจือเหยา ในตอนนี้ซ่งจือเหยายังดูเย่อหยิ่งและก้าวร้าว ในขณะที่กู้หนิงนั้นอ่อนโยนและสง่างาม สรุปแล้ว กู้หนิงมีเสน่ห์มากกว่าเธอ พอได้แล้ว เลิกเถียงกันได้แล้ว ครูหนุ่มตวาดเสียงดังใส่นักเรียนในความรับผิดชอบของเขา ทั้งซ่งจือเหยาและจางซื่อข่ายต่างเป็นลูกคนรวย ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ จางซื่อข่ายเองก็ไม่มีอารมณ์ทะเลาะกับใคร เธอหันหน้าไปทางกู้หนิงอีกครั้ง เธอคือเทพธิดากู้ใช่ไหม กู้หนิงหัวเราะเล็กน้อย เธอเรียกฉันว่าเทพธิดากู้ไปแล้ว ฉันจะพูดอะไรได้อีกล่ะ ฮ่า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 จางซื่อขายหัวเราะ ฉันอยากได้ยินจากปากเธอน่ะ เผื่อว่าฉันเรียกผิดคน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 833 ในตอนนี้ก็มีคนจำกู้หนิงได้นะครับว่า เธอคือเทพธิดากู้ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 834 เทพธิดากู้ผู้โด่งดัง ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อกู้หนิง กู้หนิงเอ่ยพลางยื่นมือออกไป จางซื่อข่ายตื่นเต้นและรีบจับมือทักทายกู้หนิง ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อจางซื่อข่าย เป็นแฟนคลับของเธอ ฉันอยากจะไปเจอเธอที่เมืองเอฟสักวันหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอเธอที่นี่ พวกเราเป็นเพื่อนกันได้ไหม จางซื่อข่ายชื่นชมกู้หนิงมาก คนอื่นๆที่ได้ยินบทสนทนานี้ต่างพากันสับสน พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจางซื่อข่ายถึงเป็นแฟนคลับของกู้หนิง คงไม่ใช่เพราะหน้าตาหรอกมั้ง กู้หนิงหัวเราะขำขันอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะยังไม่รู้จักจางซื่อข่าย แต่ก็สัมผัสได้ว่าเด็กสาวคนนี้เป็นเด็กดี ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ กู้หนิงตอบตกลงแล้ว จางซื่อข่ายเกือบกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เย่ ต่อจากนี้ไปพวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ทำไมต้องดีใจดีดดิ้นขนาดนั้น ไม่เห็นมีอะไรน่าดีใจสักนิด ซ่งจือเหยาพึมพำกับตนเองเสียงเบา กระนั้นกู้หนิงก็ยังได้ยิน เทพธิดากู้ ให้ฉันเลี้ยงข้าวเธอนะ จางซื่อข่ายชวนกินข้าว เรียกฉันว่ากู้หนิงเถอะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเอง กู้หนิงเอ่ย ตกลง จางซื่อข่ายพยักหน้าหงึกงัก เธอรู้ว่ากู้หนิงทำธุรกิจอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นจึงรู้ว่ากู้หนิงนั้นรวยมาก หนิงหนิง แล้วฉันล่ะ ซูอัญญาเอ่ยด้วยน้ำเสียงตัดพ้อนิดๆ จากนั้นกู้หนิงก็แนะนำจางซื่อข่ายกับซูอัญญา นี่เพื่อนของฉัน ซูอัญญา เธอเองก็มาจากเมืองเอฟเหมือนกัน สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักนะ ในเมื่อพวกเราเป็นเพื่อนกู้หนิงเหมือนกัน งั้นพวกเราก็เป็นเพื่อนกัน จางซื่อข่ายกอดซูอัญญา เธอเรียกกู้หนิงว่าหนิงหนิงเหมือนที่ซูอัญญาเรียก จะได้ฟังดูสนิทสนมกัน ยินดีที่ได้รู้จัก ซูอัญญาเอ่ย ผู้เข้าร่วมแข่งขันได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกได้ และต้องกลับมาก่อน3 ทุ่ม รอเดี๋ยว พวกเราต้องไปหาครูของพวกเราก่อน กู้หนิงพูดกับจางซื่อข่าย ได้สิ จางซื่อข่ายเอ่ย กู้หนิงและซูอัญญาขึ้นไปยังชั้นบน จางซื่อข่ายไปลงทะเบียนก่อน รอกู้หนิงและซูอัญญาที่ห้องโถง นี่ บอกหน่อยได้ไหมว่าทำไมเธอถึงเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าเทพธิดากู้ล่ะ เด็กสาวคนหนึ่งเดินไปถามจางซื่อข่ายด้วยความสงสัย ลองค้นชื่อดูในเน็ตสิ แล้วจะรู้เอง ได้ยินดังนั้น เด็กนักเรียนที่อยู่รายล้อมก็หยิบเอามือถือตัวเองขึ้นมาค้นหาชื่อของกู้หนิง หลังจากอ่านข่าว พวกเขาก็ต้องยกมือปิดปากด้วยความตกใจ พระเจ้า ไม่น่าเชื่อ ทั้งต่อสู้เก่ง ทั้งเป็นนักธุรกิจ นี่เธอเป็นคนเหมือนเราหรือเปล่า เธอเป็นเทพธิดาไง เธออายุแค่ 18 เอง พวกเขาล้วนชื่นชมกับความสามารถของกู้หนิง และยกย่องให้เธอเป็นเทพธิดาไปแล้ว จางซื่อข่ายส่งข้อความในกลุ่มวีแชทของเพื่อนของเธอ และบอกพวกเขาว่า เธอเพิ่งพบกับเทพธิดากู้ตัวจริง เธอยังกลายเป็นเพื่อนของเทพธิดากู้ด้วย เพื่อนๆของเธอต่างอิจฉาและบอกให้ถ่ายรูปกู้หนิงส่งมาให้หน่อย เพื่อนๆของจางซื่อข่ายก็เป็นแฟนคลับของกู้หนิงเหมือนกัน ซ่งจือเหยาและครูหนุ่มได้จากไปแล้วในขณะนี้ ดังนั้นพวกเขายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกู้หนิง อย่างไรก็ตาม ไม่นานครูหนุ่มก็พบว่าเหตุใดกู้หนิงจึงแตกต่างจากนักเรียนคนอื่น หลังจากที่เขาไปถามเจ้าหน้าที่ของสำนักงานการศึกษา กู้หนิงเป็นผู้ก่อตั้งหยกบิวตี้และแบรนด์ชาม ด้วยความสำเร็จที่โดดเด่นของเธอ สำนักงานการศึกษาจึงปฏิบัติต่อเธอแตกต่างออกไป ซึ่งเป็นที่เข้าใจได้ว่า เธอต้องการเวลาจัดการกับธุรกิจของเธอ ครูหนุ่มจากเมืองหลวงหน้าม่าน เขารู้สึกอายเพราะเขาเพิ่งดูถูกกู้หนิงไปหยกๆ ครูของกู้หนิงบอกกฎการแข่งขันบางอย่างกับเธอ แล้วจึงปล่อยให้เธอไปกับซูอัญญา กู้หนิงรับปากว่า เธอจะส่งซูอัญญากลับมาก่อน3 ทุ่ม เหล่านักเรียนที่รู้ว่ากู้หนิงเป็นใครต่างลังรออยู่ที่ห้องโถงเพื่อรอเจอกู้หนิง ราวๆ20 นาทีต่อมา กู้หนิงก็เดินออกมาและแววตาของเด็กนักเรียนเหล่านั้นก็สว่างวาบ แต่ว่าไม่มีใครกล้าเข้ามารบกวนกู้หนิง กู้หนิงสังเกตเห็นปฏิกิริยาของพวกเขา แต่ยังคงเงียบอยู่ เมื่อเห็นกู้หนิงเดินออกมาพร้อมกับซูอัญญา จางซื่อข่ายก็ยืนขึ้น วิ่งไปหาทั้งสองคนด้วยท่าทางกระดีกระดา นักเรียนคนอื่นล้วนอิจฉาจางซื่อข่ายเมื่อเธอเดินออกไปพร้อมกับกู้หนิง และได้แต่หวังว่าพวกเขาจะได้เป็นเพื่อนของกู้หนิงด้วย กู้หนิงไม่ได้ขับรถมาที่นี่ แต่เธอต้องกลับมาส่งจางซื่อข่ายและซูอัญญา กู้หนิงจึงขอยืมรถโรงแรม เมื่อกู้หนิงสตาร์ทรถ เธอก็เอ่ยถามว่าอยากกินอะไรกัน อะไรก็ได้ ฉันไม่เรื่องมาก จางซื่อข่ายเอ่ย แพ้อะไรไหม ซูอัญญาถาม ไม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 834 ในตอนนี้กู้หนิงก็กำลังจะพาเพื่อนสาวทั้งสองคนไปกินข้าวนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 835 เล่นเกม ไปกินอาหารทะเลกันไหม ฉันจำได้ว่าหนิงหนิงชอบอาหารทะเล ฉันเองก็อยากกินเหมือนกัน ซูอัญญาเอ่ย ว่าไงซื้อขาย ดีเลย ฉันก็ไม่ได้กินอาหารทะเลมานานแล้ว ไปกินอาหารทะเลกันเถอะ จางซื้อขายไม่เชิงว่าชอบหรือไม่ชอบอาหารทะเล ถ้าหากมันไม่มีอะไร เธอก็ไม่มีปัญหา สิ่งสำคัญที่สุดคือ กู้หนิงชอบอาหารทะเล พวกเธอไม่มีใครคุ้นเคยกับเมืองบี ดังนั้นกู้หนิงจึงต้องเปิด GPS เพื่อดูเส้นทาง ร้านอาหารที่พวกเธอไปอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า กินข้าวเสร็จก็อาจจะไปช้อปปิ้งกันนิดหน่อย ระหว่างทางไปร้านอาหาร จางซือข่ายก็เอาแต่ถ่ายรูป และมีกู้หนิงอยู่ในทุกรูปที่เธอถ่าย จางซือข่ายถ่ายวิดีโอสั้นๆ ตอนที่กู้หนิงขับรถ และเอาไปลงใน WeChat Moment คืนนี้ออกไปเที่ยวกับเทพธิดากู้ อย่าถามฉันว่าเธอเป็นใคร ค้นหาชื่อของเธอบนอินเทอร์เน็ตด้วยตัวเองสิ วิดีโอที่แนบมา ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักกู้หนิง ดังนั้นจางซือข่ายจึงบอกพวกเขาให้ไปค้นหาชื่อกู้หนิงกันเอาเอง วินาทีที่จางซือข่ายโพสต์ออกไป ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมาย ทั้งครอบครัวของเธอและเพื่อนสนิทของเธอ ว้าว จางซือข่าย เทพธิดากู้กำลังขับรถให้เธอนั่ง จางซือข่าย เธอไปเจอเทพธิดากู้ได้ยังไง ฉันละอิจฉาเธอจริงๆ ซือข่าย เทพธิดากู้ก็เข้าร่วมแข่งด้วยเหรอ ฉันก็ว่างั้น ซือข่ายถึงได้เจอเทพธิดากู้ไงล่ะ โห เรียนเก่งด้วย จางซือข่ายอ่านความคิดเห็นเหล่านั้นและยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เธออ่านความคิดเห็นออกมาดังๆให้กู้หนิงและซูอัญญาฟังด้วย กู้หนิงชินแล้ว เธอรู้สึกตลกมากกว่า ซูอัญญาเองก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนกับกู้หนิง ไม่นานคุณนายจางก็เห็นโพสต์ของลูกสาว เธอเองก็ตื่นเต้นไปด้วย ดีมากลูกสาว เรียนรู้จากเทพธิดากู้ให้มากๆ ถ้าว่างก็ลองชวนเธอมาเที่ยวที่บ้านเราบ้าง ไม่มีใครไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนที่เก่งกล้าและมีความสามารถ จางซือข่ายตอบกลับ ได้เลยค่ะ ประมาณ 10 นาทีต่อมา พวกเธอก็มาถึงห้างสรรพสินค้า จางซือข่ายก็เริ่มถ่ายรูปอีกครั้งไม่รู้จบ เธอยังคงเล็งกล้องไปที่กู้หนิงตลอดทางและชมเธอไม่หยุดปาก เธอสวยมาก ไร้ที่ติ เพื่อนของเทพธิดาก็เป็นเทพธิดาเช่นกัน เธอสองคนสวยมาก ฮ่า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  เธอไม่คิดจะชมตัวเองบ้างเลยเหรอ ซูอัญญาเอ่ย จางซือข่ายเองก็เป็นเด็กสาวที่โดดเด่นมากคนหนึ่งเหมือนกัน และหน้าตาก็ดีพอๆกับซูอัญญา แต่กันนั้นกู้หนิงก็ยังดึงดูดสายตามากกว่า จางซือข่ายไม่ได้อิจฉากู้หนิงเลยแม้แต่น้อย เพราะเธอไม่ใช่ผู้หญิงจิตใจคับแคบ ฮ่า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  ใช่ใช่ เธอพูดถูก จางซือข่ายหัวเราะ นี่ ทำไมเราไม่ถ่ายรูปด้วยกันล่ะ จางซือข่ายเสนอ หลังจากนั้นสามสาวก็ถ่ายรูปด้วยกันหลายรูป ตลอดทั้งวัน จางซือข่ายยังคงโพสต์ภาพถ่ายและวิดีโอของเธอกับกู้หนิงและซูอัญญา เมื่อใดก็ตามที่เธอโพสต์รูปและวิดีโอ เธอได้รับความคิดเห็นมากมายจากเพื่อนๆ ว่าอิจฉาอย่างนู้นอย่างนี้ หลังจากกินข้าวเสร็จ พวกเธอก็เดินช้อปปิ้ง แต่ไม่ได้มีของพิเศษที่อยากได้ ทำไมพวกเราไม่ไปโซนเครื่องเล่นกันล่ะ จางซือข่ายเสนอ กู้หนิงและซูอัญญาเห็นด้วย โซนเครื่องเล่นอยู่บนชั้น 5 ของห้างสรรพสินค้า และมีเครื่องเล่นทุกประเภทเพื่อตอบสนองความบันเทิงของลูกค้า ทันทีที่พวกเธอมาถึง จางซือข่ายก็ไปแลกเหรียญ เธอแบ่งเหรียญออกเป็น3ส่วน จากนั้นพวกเธอก็พากันไปที่เครื่องเล่นก้ามปู ซึ่งเป็นเกมโปรดของเธอ พวกเขารู้ว่ากรงเล็บนั้นค่อนข้างหลวม มันเลยจับตุ๊กตายากมาก แต่พวกเธอก็ยังสนุกกับมัน จางซือข่ายและซูอัญญาใส่เหรียญมูลค่า10หยวนลงไปในเครื่อง แต่ไม่สามารถคีบตุ๊กตาได้แม้แต่ตัวเดียว ในทางกลับกัน กู้หนิงคีบตุ๊กตาได้4ตัว มันขึ้นอยู่กับทั้งทักษะและดวงจริงๆสินะ ตอนที่กู้หนิงคีบตุ๊กตาได้ ทุกคนที่อยู่รอบๆพากันทึ่งนิดๆหนิงหนิงเธอเก่งจังจางซื้อข่ายตื่นเต้นแค่ตัวเดียวก็คีบยากแล้วแต่นี่ตั้ง4ตัวแน่ซูอัญญาเอ่ยอ่ะให้ฉันไม่ชอบตุ๊กตากู้หนิงยื่นตุ๊กตาให้จางซือข่ายและซูอัญญาคนละ2ตัว จางซือข่ายและซูอัญญายังเป็นเด็กสาววัยรุ่นพวกเธอจึงชอบตุ๊กตา แต่จิตวิญญาณของกู้หนิงในตอนนี้คือคนวัยเกือบ30ปีขอบคุณนะชั่วโมงต่อมาพวกเธอก็พากันไปเล่นเกมอื่นๆกู้หนิงเดินไปที่กระดานปาเป้าถ้าเธอสามารถปาถูกจุดแดงด้วยลูกดอกได้ทั้งหมดเธอก็จะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ที่สุดก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่835ในตอนนี้กู้หนิงก็กำลังเที่ยวกับเพื่อนสาวทั้งสองคนอย่างสนุกสนานเลยนะครับแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับแล้วในตอนนี้นะครับทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึง200ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน20คอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับแล้วพบกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ